คือถ้าบอกว่ารถที่เป็นฟอร์ดเนาะป้ายแดงเนี่ยแล้วแต่งหล่อๆออกจากโชว์รูมเราเนี่ย แน่นอนเลยเกษตรนวมินทร์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจพี่ๆหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีชุดแต่ง support กันแบบนี้ แต่งให้ดูหล่อๆเท่ๆกันแบบนี้เลยมีตัวอย่างให้ดูเนาะ มองนานๆ ใจหวั่นแน่นอนนะครับเพราะว่าหล่อจริงๆนะเป็นสีดำ milling ตัดด้วยสีเงินนะครับเด่นๆแบบนี้เลยนะครับรับกับยางที่เป็นยางชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งยอดฮิตณตอนนี้นะครับ ใส่กันหลายๆคันแล้วนะครับเป็นชุดแต่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าไฟ LED Signature นะครับของรุ่น Next Gen ของเรานี่จะวางถุงก๊อฟวางกระเป๋าเดินทางเนาะถ้าไม่ได้ใช้งานก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ท็อปสุดขับ 4 นะครับ Next Gen EVEREST นะครับ เหยียดมากใหญ่มากใหญ่ขนาดนี้แต่งจัดเต็มเลยล้อโตๆนะครับ สวัสดีครับ ผมเบลนะครับ จากเพจ Ford Ford เวอร์ชันล่าสุด by เบลวันนี้มานำเสนอ Next Gen ตัวท็อปนะครับ ราคา 1,854,000 บาท แต่งชุดแต่ง victor ด้วย คันข้างหลังเบลเลยครับผม มองนานๆ ใจหวั่นแน่นอนนะครับเพราะว่าหล่อจริงๆนะ ข้างหน้าจัดเต็มข้างๆ ชุดช่วงล่างนะครับ แล้วก็สีนี่เป็นสีหายากมากๆเลยต้องบอกก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกันทีละจุดนะครับว่า คันนี้เนี่ยแต่งอะไรแบบไหนไปบ้างนะฮะเดี๋ยวมาเจอที่ด้านหน้าเลยนะครับพี่ๆด้านหน้าเนี่ยชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งยอดฮิตณตอนนี้นะครับ ใส่กันหลายๆคันแล้วนะครับ เป็นชุดแต่งที่เรียกว่า victor นะครับนี่จะมีโลโก้เขาตรงนี้เลย นะครับชุดแต่ง victor ตัวนี้บอกเลยว่า เป็นสเกิร์ตเป็นตัวชุดแต่งที่ประกอบเข้าไปเนี่ยแล้วมันดูลงตัวกับ Next Gen EVEREST คันนี้มากๆเลยครับพี่ๆเนี่ย ซึ่งทำเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ ก็ตัดกับสีดำดำด้าน แล้วก็ มีตัดสีเทาเล็ก ๆ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ จะดูเต็มๆนะครับ แล้วข้อดีของชุดแต่งนี้นะครับ แต่งเข้าไปแต่ไม่รบกวนจุดเรดาร์เซ็นเซอร์ต่างๆนะเพราะรุ่นนี้อย่าลืมว่าเป็นรุ่นท็อปนะฮะรุ่นท็อปก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคัน ด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วย แล้วก็เรดาร์แล้วก็กล้องรอบคันนะครับนี่กล้องด้านหน้าก็ยังอยู่นะครับนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 แบบนี้ครับพี่ๆนี่จะเป็นทรง 3 มิตินะครับทำเป็นสีดำเนาะพร้อมไฟ LED นะครับ mini light 3ตำแหน่งด้านบนนะครับนี่ครับดู feeling ด้านหน้าดูเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะพี่ๆนะมาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างคันนี้เนี่ย อันดับแรกเลยชุดแต่ง victor เขาจะมาพร้อมคิ้วซุ้มล้อนะครับซึ่งมีให้เลือก 2 แบบแบบนูนกับแบบเรียบพี่ๆแต่ที่ติดตรงนี้ครับ เป็นเรียกว่าแบบนูนนะครับผมเนี่ยจะมีมิติของตัวคิ้วด้านข้างขึ้นมานะครับนี่สวยๆเลย แล้วทำไมดูลงตัวด้านข้างมันรับกับตัวล้อแม็กกับยาง บอกเลยว่าล้อแม็กกับยางเนื้อจัดเต็มเลยครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กดาวนะครับ ตัวก้านหวายเนาะเป็นสีดำ milling ตัดด้วยสีเงินนะครับเด่นๆแบบนี้เลยนะครับรับกับยางที่เป็นยางอย่างดีเลยคือยาง Amp นะครับยาง Amp ตัวนี้เป็นยาง mud terrain เนาะ ขับได้เน้นแนวออฟโรดเลยแต่ส่วนใหญ่นะครับ สเปคยาง 305/55 นะครับ ขอบยางตัวขอบล้อแม็กเนี่ยขอบ 20 นะครับ ออฟเซ็ตลบ 44 นะพี่ดู feeling ดูครับ ความเต็มซุ้มตัวนี้ครับยกด้านหน้าไป 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของปีกนกปรับองศาของโยงนะสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อ feeling การขับขี่ที่คงเดิมแล้วก็ดีเหมือนเดิมนะครับผม นี่แล้วก็มีด้านข้างตัวรถก็จะมี bi-turbo เนาะตัวนี้เป็นตัว 10 speed ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับพี่ๆนี่ กล้องรอบคันด้านข้างมีให้ตรงนี้นะฮะ feeling ด้านข้างสีดำแบบนี้เลย นะครับเดิมๆเนาะคันนี้ไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรใดๆเพราะคันสีดำจริงๆเบลว่ามันสวยมากๆอยู่แล้วนะนี่ ด้านข้างเท่แล้วด้านหน้าหล่อแล้วนะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ คงเดิมของ Everest ตัว Next Gen นะครับหมายความว่าตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะครับเขาเรียกว่าไฟ LED Signature นะครับของรุ่น Next Gen ของเรานี่เองเป็นเส้นสายแบบนี้ จริงๆ มองแวบแรกไฟคล้ายๆไฟมาแต่งเลยนะพี่ๆนะครับนี่นะฮะลองดูกัน เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูแล้วไฟจะเป็นเส้นแบบนี้ฮะลากขึ้นมาแล้วก็เป็นเส้นขีด มิติของไฟดูหล่อมากเขาเรียกว่าไฟ Signature นะมาพร้อมกับตัวคำว่า Everest ตรงนี้ นะครับซึ่งกล้องหลังก็มีให้ทุกอย่างครบ แล้วก็ตัวชุดแต่งที่เป็น victor นะครับแบบนี้เลย จะมีส่วนของดำเงาตัดด้วยสีเทา แล้วก็มีโครเมียมที่เป็นคล้ายท่อครับแบบนี้ฮะ ทำให้ดูมิติของตัวรถด้านท้ายก็ดูเท่นะ ดูหล่อนะครับแถมตัวนี้ด้านบนด้วยนะครับนี่ หล่อมากนะครับ ตัวนี้ Everest ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ หมายความว่า 7 ที่นั่งนะครับ แถว 3 เหมือนเดิมเลยพี่ๆแถว 3 ตัวนี้ก็จะพับเป็น ไฟฟ้านะครับ เห็นไหมฮะ เพียงแค่กด นะฮะจะวางถุงก๊อฟวางกระเป๋าเดินทางเนาะถ้าไม่ได้ใช้งานก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ คันนี้จัดเต็มในส่วนของตัว Everest เนาะ7ที่นั่งด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันนะ lane keeping อะไรต่างๆ ครบคันในคันนี้คันเดียวเลยนะครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,854,000 บาท พร้อมชุดแต่ง victor แล้วก็แต่งล้อยางโตๆแบบเนี้ย คือถ้าบอกว่ารถที่เป็นฟอร์ดเนาะป้ายแดงเนี่ยแล้วแต่งหล่อๆออกจากโชว์รูมเราเนี่ย แน่นอนเลยเกษตรนวมินทร์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจพี่ๆหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีชุดแต่ง support กันแบบนี้ แต่งให้ดูหล่อๆเท่ๆกันแบบนี้เลยมีตัวอย่างให้ดูเนาะอยากได้แบบนี้อยากได้คันนี้ครับโทรมาที่เบอร์เบลได้เลยนะ 064 642 566 นะครับเดี๋ยวบีขึ้นให้ด้วยนะครับผมหรือทักเพจมาก็ได้ครับ คุยกันง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์เบลอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งเรื่องจัดไฟแนนซ์เรื่องการออกรถเนาะง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เบลขอตัวลาไปก่อนนะ ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวไปดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งสวัสดีครับพี่ๆครับ
มีไปหรือยัง ตัวไอ้แรนเจอร์นั่นน่ะ